สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้สิพาพี่น้องมาใส่เบ็ดหนองข้างหลังนี่ครับพี่น้อง วันนี้เขาสิใส่เหยื่อบักหอยครับพี่น้องเหยื่อบักหอยกับเบ็ดโฟมหรือว่าเบ็ดปอมนี่แหละก็ เดี๋ยวใส่เหยื่อบักหอยกันครับพี่น้องหลังจากห่างหายการใส่เบ็ดไปพักหนึ่งเนาะเพราะว่า เหยื่อมันหายากพี่น้องส่วนสิได้เหยื่อแต่ละอย่างมา อ่ะ มาเบิ่งเหยื่อบักหอยกันครับพี่น้อง เบิ่งกันครับว่าบักหอยเขาใส่แบบใดครับ นี่ครับผมสัวสิได้มาก็นั่งทุบ เอาก้นเอาขี่มันครับพี่น้องนั่งทุบก็ประมาณ ครึ่งชั่วโมงอยู่เด้ครับพี่น้องเนี่ย นี่ครับ หอยเฮากันประมาณ40หน่วยครับพี่น้อง40หน่วยผมนั่งทุบ เอาช่วงขี่ช่วงก้นมันครับพี่น้องเดี๋ยว มาใส่น้ำกัน โอ้แดดฮ้อนหลายครับพี่น้องช่วงนี้ฮ้อนหลายแห้ง ฝนก็บ่มี นี่แหละครับไม้เฮาปลาหกหน้องนี่เคยมาใส่ก่อนหน้านี้บ่หกปานนี้ครับพี่น้องหลังจากนี่หกหกแห้งครับ ทิ้งช่วงไปพักหนึ่งหกเลย บ่ได้มาโดนละ วันนี้สิพาพี่น้องมาจัดว่าสิมีปลาหยังกินเบ็ดเฮาบ่ ลุยกันครับ นี่ครับผมเสียบขดอุ้มลุ่มไว้จังซี่เลย ครับผม การใส่เหยื่อบักหอยนี่ก็ ต้องใจเอาอีหลีครับพี่น้องเพราะว่า ทั้งหาบักหอยแล้วก็ต้องมาทุบอีกนะครับพี่น้อง มาทุบกว่าสิได้เหยื่อแต่ละหลังแต่ละตัว มาเกี่ยวเบ็ดให้พี่น้องเบิ่งนี่ บ่ง่ายครับพี่น้อง <laughs> เหยื่อบักหอยนี่สิ ลำบากจักหน่อยส่วนสิได้มาใส่ครับพี่น้องเฮาย้อนลงไปสิเลย นี่ มีปลาสวบอยู่ได้พี่น้อง ไปพี่น้อง ปลาหกหลายครับ <laughs> หกยางคักเลย ใส่วันนี้ลังนึงครับ สี่ 6 โมงเลยยังแดดยังห่อนอยู่พี่น้องเอ้ย ห่อนหลายครับช่วง ครับพี่น้อง หย่อนลงไปสิเลยครับพี่น้องทิม ปั๊บนี่ เดี๋ยวปลามันมาหลากมันอีก <laughs> มองนี่ก็เป็นตะคือครับ ใส่เลาะบัวเลยพี่น้อง ยับย้อนลงไป เดี๋ยวผมจีขออนุญาตพี่น้องใส่ไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยว จะถามมาลุ้นกันมื้ออื่นเช้าเลยครับพี่น้อง ว่าสิเป็นจังได หกหลาย ผมมาสิบูลงไปใส่น้ำเลาะนั่นลองเบิ่ง ปองเทิงนี่หญ้ามันหลายครับพี่น้อง มัน ปลาคือสิขึ้นมาบ่ได้ดอก น้ำมันสิมีแต่อยู่เลาะ เทิงมีแต่หญ้าครับ ครับจังถามมาลุ้นกันครับ เดี๋ยวผมสิใส่ก่อนครับ เดี๋ยวจะบ่แล้ว <laughs> นะครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าครับผม เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเบ็ดปอมเบ็ดโฟมเฮาว่าสิเป็นจังไดครับเหยื่อบักหอย เอา หนองป่าบัวหกๆนี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่า อ่ะสิคือบ่สิหมานบ่ ครับผม ช่วงนี้ก็ฮ้อนหลายครับพี่น้องพุ่นแดดขึ้นตั้งแต่ตี 5 <laughs> โอ้ย ถ้าได้6 โมงอยู่ ไปครับไปลุ้นเบ็ดกัน ไม่เงียบแต่ละพี่น้อง ป้อมเปิมบ่ดึงเลย นะครับ โอ้ ยังดึงอยู่ได้ละแต่ว่า <laughs> บ่ถือ เฮ้ย สายเบ็ดนิ่งตับเลย หลังนี้เหยื่อยังครับ หลังนั้นสายคือเก่าครับพี่น้อง สายยังม่วนอยู่ เบ็ดเฮาคือนิ่งแต่พี่น้อง คือครับ เนี่ยดึงอยู่เลยครับปลาไหลบ่ ยุ่งหลายหลายครับพี่น้องยุ่งหยาโอ้ย เมื่อวานตอนใส่แห้งหลายเกือบเอาตัวบ่รอด ยุ่งหยุม ยุ่งยอง หลังกระนิ่งครับพี่น้อง ยุ่งยองยุ่งยอง เอาละครับ ปอมเขาเสียอีกแล้วพี่น้อง ว่านเขาใส่ไว้นี่เนาะครับมองบัวนี่ ปอมบ่เห็นพี่น้อง เบิ่งกันครับว่า แม่นยังเอาปอมเข้าไป โอ้ย <laughs> มันอยู่ใต้นี่ ใต้ใบบัว โอ้ยใบบัวมาปก <laughs> รุ่นซะเต็มที่โอ้ย จะได้เก็บหมากบัวไปกินนะเนี่ยเบ็ดบ่ถือ หลอกกันดีใจบักจ้างคักพี่น้อง นี่ครับผมบัวใหญ่ กำลังสิ <coughs> เป็นหมากเป็นดอก โอ้ย ครับหมากบัว เห็นผมสิเก็บหมากบัวไปกินน้ำ <laughs> เฮ็ดบ่ถือไรก็ได้ อันนี้ก็นิ่งครับ นกก็มาจิกกินพี่น้อง ครับพี่น้องเอาคุยาง หมากบัวก็เอา <laughs> โอ้ย หนังนี่ก็นิ่งครับ บ่ดึงตึบตับตึบตับเนาะพี่น้อง มันมีแนวดึงอยู่ด้วยล่ะพี่น้องมันยังว่าดึง แปลกๆ โอ้พี่น้อง เบ็ดเขาคือมันนิ่งคักนิ่งแน่ <laughs> นี่ครับผม6เป็น6เฮ้ย <laughs> ป้อมนิ่งตลอดเลยพี่น้อง เนี่ย นี่บ่ติงบ่ย่างเลย พี่น้องหลังนี้วังหันผม ได้ยินเสียงคือยังปลาดินครับสิคุ้นๆเนี่ยเบิ่งกันครับผม อันนั้นพี่น้อง ปลาช่อนครับพี่น้องปลาช่อน โอ้โห นี่ ตักเอาแบบนี้เลย นี่ครับพี่น้อง งามเลยครับตัวนี้ เอา ผมเก็บก่อนครับ โอ้ย ไอ้หยาครับพี่น้องหกหลาย ปลากินบ่ดีปานใดตัวนี้ นั่นนี่ก็เงียบครับพี่น้อง โอ้ย <laughs> ป้อมไม่ค่อยดึงครับพี่น้อง น้ำป้อมนิ่งอยู่เลย เหยื่อยั่งครับพี่น้อง โอ้ยเป็นจังใดพี่น้องคือ จังขาวๆอยู่เด้ โอ้ คอครับพี่น้อง นี่ แต่ว่าตายตัวนี้มันขวาง เห็นขาวๆนี่ครับผม เอา ตายก็ เอาครับ ไปเฮ็ดปลาแดดเดียวไว้ตากแดดตากแห้งๆทอดแซ่บเพื่อนครับ โอ้ย อันนี้ก็นิ่งครับ นี่ นิ่งสนิทคือกัน โอ้ย ยุ่งไหม หลายเถอะ อันนี้ก็บ่ถือครับโอ้ย เงียบกิ๊บ โอ้บ่ไหวพี่น้องยุ่งหลายแห้ง ปลาหกๆเนี่ย ปลา ดินเข้าตาคน ยุ่งยังวะ ปวดเลย นี่ก็บ่ถือครับ โอ้ยแดดออกแต่เสาแห้งพี่น้อง แห้งอยู่บ่กี่หลังละเป็ด มองนี้มีติงนะครับ นั่นนั่นนั่นพี่น้องติง ไม่ยังติง เบิ่งกันครับนั่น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  ไม่ยังละติงพี่น้อง โอ้ ปลาคอพี่น้องปลาคอ โอ้ย คงแม่นมันตีงบ่แห้งนี่ <laughs> การพี่น้องใส่ปน รุ่นปนรุ่นปนนี่ กินเลยครับพี่น้องส่วนใหญ่เหยื่อหอย มาอีกแล้ว หลังนั้นก็บ่ถือครับพี่น้อง เงียบกิ๊บ ใส่ไว้นี่สองหลังสุดท้ายพี่น้อง เลาะทางนี้ โอ้ย ป้อมคือถืกลากมา คือบ่อยู่หม่องเก่า คือแปลกๆครับพี่น้อง คือแปลกๆ โอ้ เนี่ยมันผาดอยู่ข้างเทิงเลยครับพี่น้อง สายมันผาดอยู่ข้างเทิงนี่ มันแปลกๆว่ะ มันบ่มีหยังเลย มีห้อยเลยพี่น้องเนี่ย สายแบบนี่มีห้อยกัด เออว่ะ เอาหลังนี่แปลกครับพี่น้อง ลากมาแต่สายมันยุ่งสีนะครับพี่น้อง สายเบ็ดถืกห้อยหย่ำ ปลาบ่ มันหยังวะพี่น้อง หลังนี้ชวนให้สงสัยเนาะ <laughs> สร้างมันครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งอีกหลังสุดท้าย ผมใส่ไว้นี่นะพี่น้อง แต่ว่าป้อมผมมาอยู่พี้ คือใหญ่มาไกลแท้ เบิ่งครับพี่น้อง แปลกๆนี่ล่ะ สองหลังนี่ ใส่ไปชิ้นลึกๆเด้อนี่ โอ้ย คือหลากมาไกลแท้พี่น้อง นี่หยังล่ะ ติด ไม่ติด ไม่ติดพี่น้อง ไม่ติด ไม่ติด โอ้ย สีเบิ่ง นี่นะ โอ้ ผิดคิวอีกแล้ว นี่ครับผม เต่า เต่า โอ้ โอ้ย แนวบ่อยากได้ก็มานะพี่น้อง เนี่ย เบิ่งครับ ตัวใหญ่เลยเนี่ย พุ้นน่ะ โอ้ บ่แม่นหลังนั่นก็เต่าบ่ครับพี่น้อง ลากแปลกๆ ปลา ผมบ่เอาได้อครับพี่น้อง เดี๋ยวสิปล่อยเพิ่น เอา เฮาได้ปลาสามตัวนะพี่น้องมื้อนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานกันครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานเฮา บ่ขี้ร้ายดอก นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ สามตัว ได้ห้าตัว โอ้ย ได้สี่ตัวครับพี่น้อง ตัวหนึ่งเต่า <laughs> อ่ะ นี่ครับ เดี๋ยวพออยู่พอกินอยู่ครับ เหยื่อบักหอยกับปลาตัวงามอยู่ครับพี่น้อง ปลาถือว่าตัวใหญ่อยู่ สามตัวก็โอเคครับพี่น้อง ว่ามันสิบ่มีปลาติดมาเหรอ เอา อ่ะ ได้การอยู่ครับพี่น้อง โอ้ คุ้มค่ากับบูปลายุ่งยองอยู่ เมื่อยพี่น้องถอดเสื้อถิ่มเลยฮ้อนหลาย ครับผมผลงาน สามตัวครับ อ่ะ มื้อนี้เฮากะมาลุ้นเบ็ดนำกันนะครับพี่น้องใส่เบ็ดเหยื่อบักหอย กะพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องได้สามตัวงามๆปลาค่อแล้วก็มีเต่าถืกมาตัวหนึ่ง ก็ปล่อยเพิ่นไปกะหนอง บัว บัวแบบหลายๆนะครับพี่น้องแต่ว่าหกแฮง ยุงยังนี่หลายๆ ส่วนสิบูเขาไปได้อะ กะ นะครับผมพาพี่น้องมาใส่เบ็ดอีกรอบนึงหลังจากหายไปหลายมื้ออยู่ครับ 3-4 มื้อเนาะ เพราะว่าเบ็ดกะ ใส่เบ็ดออกหมายแต่ละเทื่อนี่ก็หาเหยื่อลำบากเนาะพี่น้องช่วงนี้ มันแห้งครับดินมันแห้งมันแล้งก็หายากครับผม ไปหา เบิ่งหงเบิ่งหวกกับบ่มีครับพี่น้อง <laughs> ส่วนแบบเหยื่อพวกแมลงแบบแมงกะช่อนแมงอิหยังเนี่ยมัน ฝนสึกฝนลงแล้วมันก็พายหนีเบิดแล้วครับพี่น้องมันบ่มีแล้ว ปกติคันมันอันนี้ก็สิได้ยำมาใส่อยู่ครับพี่น้อง เหยื่อไส้เดือนก็ เบิดหม่องหาครับพี่น้อง กลับมาแห้งอีกแล้วไส้เดือนก็บ่หมดอีกแล้วอะ จังใดจังถารุ่นกันไหมครับพี่น้องสำหรับคนที่เพิ่นว่าอยากเบิ่งใส่เบ็ดกบเนาะกะ มัน ตั้งแต่มีหม่องใส่พี่น้องกันมันแห้งๆสิกบมันบ่กินเบ็ดอะครับพี่น้องแล้วก็เหยื่อเฮาก็บ่ทันมีนำ มันต้องใส่เดือนที่ใหญ่ๆแข็งๆนะครับกบมันจังกินดี จังใดกันถารุ่นถาเบิ่งต่อไปครับผมเดี๋ยวสิจัดให้อยู่ดอกครับพี่น้อง หาเหยื่อหาหยังใดก็ สิพาพี่น้องลุยเบ็ดเต็มสูบคือเก่าละอ่ะ จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับที่สำคัญครับอย่าลืม กดกระดิ่งไว้จึงบ่พลาดคลิปเดี๋ยวคลิปต่อไปสิมีหยังก็ ถ้าลุ้นถ้าเบิ่งครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ